สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ฟังรายการกระทุกทุกท่านครับพบกันในช่วงบ่ายของวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสถานการณ์ฝนฟ้าช่วงนี้ก็ถือว่านะครับยัง มีฝนตกต่อเนื่องเนาะนะครับแม้ว่าพื้นที่ที่ฝนตกอาจจะน้อยลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามมื้อนี้นะครับแนวโน้มของฝนมีทิศทางที่สิเพิ่มขึ้นเนาะนะครับโดยโดยที่ฝนช่วงนี้นะครับก็ยังคงหลายอยู่ในทางตอนบนของภาคนะครับสาเหตุหลักๆกันหนึ่งมาจากแนวร่องมรสุมได้พัดผ่านทางภาคเหนือตอนบนนะครับผ่านผ่านตอนภาคเหนือตอนบนเข้าสู่ภาคตอนบนของประเทศลาวนะครับสปป.ลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับทะเลจีนใต้ตอนบนหรือว่าอ่าวตังเกียนะครับขณะเดียวกันนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับเฮ็ดให้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรายังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะครับโดยส่วนที่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นจังหวัดทางตอนบนเนาะจังหวัดใดแน่ก็เดี๋ยวจะคอยมาตรวจสอบกันนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นนะครับเป็นแนวของเมฆฝนที่เกิดขึ้นนะครับในภาคอีสานตอนบนนั้นนะครับจะอยู่ทางแถบรอยต่อของประเทศลาวนะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับ นี่ครับภาพเรดาร์ก็จะเห็นชัดขึ้นมานะครับฝนที่หลายอยู่ช่วงนี้นะครับก็กระจายตัวอยู่ทางหนองคาย สกลนครบึงกาฬนครพนม จังหวัดเลยเนาะแล้วก็มาตั้งจังหวัดชัยภูมิครับ คาดว่านะครับปริมาณฝนอาจจะเพิ่มขึ้นได้ในช่วงบ่ายไปหาค่ำนี่นะครับแล้วก็ช่วงกลางคืนนะครับมีโอกาสที่ฝนเพิ่มขึ้นเนาะนะครับ จากเรดาร์ขอนแก่นนะก็มาเบิ่งนะครับเรดาร์สกลนครก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นอยู่แถบทางจังหวัดบึงกาฬนะครับการที่สิหลายนะครับส่วนทางสกลเองก็มีเช่นเดียวกันนะครับเนาะ จังไดก็ตามมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนี่นะครับคาดว่าฝนที่ตกในภาคอีสานตอนบนของเฮาสิบเอ็ดจังหวัดนี้นะครับก็สิอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับในบางแห่งนะครับบ่หลายนะครับพื้นที่บ่กว้างนะครับมีโอกาสเกิดได้นะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณนะครับ สามสิบสี่ถึงสามสิบหกองศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสครับนี่ก็เป็นลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะนะครับจังหวัดที่อาจจะต้องนะครับได้รับ ฝนได้รับผลกระทบจากฝนฟ้าคะนองหลายในช่วงนี้ก็ไล่ไปตั้งแต่ชัยภูมินะครับขึ้นไปทาง ขอนแก่นซีกตะวันตกนะครับไปทางจังหวัดเลยหนองคายอุดรนะครับ ขึ้นไปทางบึงกาฬสกลนครนครพนมเนาะนะครับฝนก็สิไปหลายอยู่ในแนวลักษณะแบบนี้ครับในช่วงนี้พี่น้องก็ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะครับอาจเป็นไข้หวัดเป็นไข้เป็นโควิดได้นะครับช่วงนี้นะครับการดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีส่วน ช่วงที่ฝนฟ้าคะนองก็ยังคงต้อง ให้ความสำคัญนะครับว่าอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้เนาะนะครับอากาศร้อนๆนี่อุณหภูมิ สามสิบห้า สามสิบหก องศานี่นะครับมีโอกาสเกิดฟ้าฮ้องฟ้าผ่าฝนฟ้าคะนองได้ลมกระโชกแรงก็เกิดขึ้นได้นะครับในพื้นที่ที่มีฝนกำลังตกอยู่นะครับการเดินทางผ่านหรือว่าการทำงานกลางแจ้งก็ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน